วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราก็ยังมาต่อกันในเรื่องของการอ่านสัญลักษณ์นะคะ ที่ค้างคาไว้ในครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็คุยกันไปเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับสัญลักษณ์บางอย่างไปด้วย ส่วนใหญ่ครั้งที่แล้วสัญลักษณ์ที่พวกหนูจะรู้จักกันได้รู้จักกันไปเนี่ย มันจะเป็นสัญลักษณ์จำพวก สัญลักษณ์ทางจราจรนะคะ ประมาณนั้น อันนั้นก็คือสิ่งที่เราจะเห็นได้บ่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์เนี่ย พอพูดถึงสัญลักษณ์อ่ะมันเป็นอะไรที่กว้างมากนะคะ ดังนั้นอะไรที่มันเป็นรูปภาพที่มันสามารถสื่อความหมายได้เนี่ย มันก็คือสัญลักษณ์ทั้งสิ้นนะคะ เราก็จะต้องรู้ความหมายของสัญลักษณ์แต่ละแบบนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ต่อไปว่าสิ่งที่เขาต้องการสื่อให้เราเห็นเนี่ยมันคืออะไรนะคะ อย่างอันเนี้ยมันเป็น10สัญลักษณ์นะคะที่มากับโลกยุคดิจิทัลนะคะ ภาพแรกถ้าเกิดว่าใครเล่นโซเชียลมีเดียบ่อยๆ ต้องรู้จักสัญลักษณ์แฮชแท็กนี้แน่นอนนะคะแฮชแท็กมันก็จะเหมือนกับเป็นการสร้างห้องสร้างกลุ่มขึ้นมาว่าเรากำลังคุยกันเรื่องนี้นะคะ อย่างเช่นแฮชแท็ก save สมุทรสาครนะคะ ที่เขาคิดกันมาในช่วงของการเกิดการแพร่ระบาดของโควิดประมาณนั้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในแฮชแท็กเหล่านี้เราก็จะพบว่าแต่ละโพสต์ที่มันเกี่ยวข้องกับ ในแฮชแท็กนั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เสมอนะคะ อันนี้มันก็เหมือนเป็นการสร้างห้องในการสนทนาขึ้นมานั่นเองว่าเราจะพูดกันเรื่องนี้นะ ประมาณนั้นนะคะ สัญลักษณ์ที่2อันนี้คุ้นเคยแน่นอนสัญลักษณ์ของ Facebook นะคะ อันที่3ก็จะเป็นการสื่อความหมายถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าพวก Wi-Fi อะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นลักษณะอย่างนี้เราก็อาจจะรู้ได้ทันทีว่าโอเคบริเวณนั้นอาจจะมีการกระจายสัญญาณเหมือนกับกระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้ใช้อยู่ประมาณนี้นะคะ สัญลักษณ์ต่อมาอันนี้รู้จักไหม นี่คือสัญลักษณ์ของการแชร์ประมาณนั้นนะคะ เหมือนกับเป็นการเชื่อมโยงไป ส่งต่อประมาณนั้นนะคะ อันต่อมาตัว A เรามีวงกลมปึ๊บอย่างนี้ แน่นอนว่ามันคือสัญลักษณ์ของอีเมลนะคะ อีเมลปัจจุบันนี้มีเยอะแยะไปหมด มันมีหลายอีเมลแล้วแต่ว่าหนูจะเลือกใช้อีเมลที่มันเป็น at ของอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วครูมิ้งก็จะชอบใช้ของ @gmail.com นะคะ เพราะว่ามันสมัครง่ายที่สุด แล้วก็เข้าถึงง่ายที่สุดนะคะ ตัวต่อมา ตัวนี้คือนกสีฟ้านะคะ ลัทธินกสีฟ้า Twitter นั่นเอง ตัวนี้ Instagram นะคะ ตัวนี้ เครื่องหมายการค้นหานะคะ เป็นการ search หาในอินเทอร์เน็ตประมาณนั้น ตัวนี้ QR code นะคะ เป็นเหมือนกับการสแกนเพื่อเป็นทางลัดไปสู่เว็บไซต์ต่างๆนะคะ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เหมือนกับเป็นการเช็คอินนะคะ เป็นเหมือนกับระบุสถานที่ที่เรากำลังอยู่ณปัจจุบันนะคะ ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตต่างๆ นั่นเองนะคะ ไป นักเรียนเคยมีปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจสัญลักษณ์ต่างๆบ้างไหมนะคะ แล้วทีเนี้ย คือพวกหนูมี วิธีการแก้ไขปัญหายังไงนะคะเยอะอย่างที่บอกว่าสัญลักษณ์มันมีอยู่เยอะมากนะคะ เอาจริงๆบางสัญลักษณ์เนี่ยมองไปก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะต้องรู้วิธีการในการที่จะ เข้าใจสัญลักษณ์อันนั้น หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่รู้จริงๆ เราอาจจะแบบว่าไป search หาจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้เพื่อที่จะหาคำตอบว่าจริงๆแล้วสัญลักษณ์ที่เขาเขียนอยู่ตรงนั้นน่ะมันคือสัญลักษณ์ที่แทนถึงอะไรนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการไปหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้เราสามารถเข้าใจสัญลักษณ์เหล่านั้นได้นั่นเอง นะคะ สรุปแล้วสัญลักษณ์นะคะมันก็คือสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อบอกความหมายแทนสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เช่นตัวเลขเป็นสัญลักษณ์เช่นกันนะคะ ตัวเลขก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เอาไว้ใช้แทนจำนวน นะคะ ป้ายจราจรเอาไว้แทนประโยคหรือข้อความต่างๆนะคะ เหมือนกับถ้าเกิดว่าถนนตรงนี้ห้ามแซง เราก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปปัก ถ้าเกิดว่าไปปักป้ายแล้วก็เขียนคำว่าห้ามแซงเนี่ย เอาจริงๆนะเวลาคนที่ขับรถอ่ะเขาไม่มีเวลาอ่านหรอก ถึงจะเป็นตัวหนังสือ2พยางค์อ่ะ ก็อ่านไม่ทันนะคะ ดังนั้นมันก็ควรจะเป็นสัญลักษณ์ที่มองปุ๊บแล้วรู้ปั๊บเข้าใจทันทีเลย เหมือนกับเป็นภาพสัญลักษณ์ห้ามแซงไปเลยนะคะ คนที่ขับรถเขาจะมองแล้วก็เขาก็จะรู้ทันที ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันติด แจ้งเตือนอะไรบางอย่าง อ่ะ นะคะ ทีเนี้ยสัญลักษณ์อ่ะมันจะมีสัญลักษณ์บางประเภทที่มันมีเรื่องของการกำหนดสีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงนะคะ ถ้าเป็นสีแดงมันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการห้าม ห้ามทำ ไม่ให้ทำ ห้ามอย่างเด็ดขาดนะคะ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น นะคะ สีแดง แดงก็คือข้อห้ามเลย ถ้าเป็นสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นการเตือนให้ผู้ปฏิบัติงานระวังนะคะ ระวังถึงอันตราย เป็นการแค่เตือนเท่านั้นนะว่ามันอาจมีอันตรายเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังตัวด้วย ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่เขาบอกนะคะ เป็นการระมัดระวัง สีเหลืองก็จะเบากว่าสีแดง ถ้าสีแดงก็คือห้ามเข้าเลย ห้ามทำพฤติกรรมนี้เลยนะคะ ถ้าสัญลักษณ์มันเป็นสัญลักษณ์สีแดง นะคะ ถ้าสีเหลืองก็แค่เตือนว่าให้ระวังนะ มันอาจเกิดขึ้น ถ้าเป็นสีเขียว สีเขียวคือเซฟเลย ปลอดภัยเลยนะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินคือเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ที่บอกถึงกฎระเบียบให้ปฏิบัติตาม ข้อควรปฏิบัติ ข้อควรปฏิบัติงานประมาณนั้นนะคะ ต้องปฏิบัติตามด้วยนะ เหมือนกับเป็นกฎเป็นระเบียบที่เขาระบุไว้ในสถานที่เหล่านั้นนะคะ สีม่วง สีม่วงคืออาจเกิดเป็นป้ายที่เตือนว่ามันอาจเกิดอันตรายจากกัมมันตภาพรังสีนะคะ พวกรังสีต่างๆเนี่ยไม่รู้หนูเคยได้ยินไหมนะคะ มันจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับรังสีด้วยอย่างพวก ถ้าใกล้ตัวเราหน่อยก็จะเป็นพวกรังสีเอ็กซเรย์ นะคะที่ไปที่โรงพยาบาลบางทีก็ต้องไปเอ็กซเรย์กระดูกเอ็กซเรย์สมองอะไรอย่างเงี้ย คือเอ็กซเรย์อ่ะมันคือชื่อของ รังสีชนิดหนึ่งซึ่ง เอ็กซเรย์อ่ะมันเป็นรังสีที่ไม่อันตราย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรังสีที่มันมีคลื่นที่ถี่มากยิ่งกว่ารังสีเอ็กซเรย์อ่ะนะคะ มันจะนับเป็นกัมมันตภาพรังสีนะคะ ก็คือรังสีที่มีความอันตรายต่อร่างกายนะคะ โดนนานๆไม่ได้ จริงๆเอ็กซเรย์มันก็เป็นคลื่นความถี่ที่ค่อนข้างอันตราย แต่ว่าถ้าใช้ในช่วงระยะเวลาแค่ไม่กี่วินาทีอ่ะ อันนั้นก็คือใช้ในทางการแพทย์ได้นะคะ แต่ถ้าโดนรังสีเอ็กซเรย์นานๆเข้ามันก็อาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกาย อาจจะเป็นการก่อให้เกิดมะเร็งในร่างกายอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ กัมมันตภาพรังสีนะคะ พูดให้ง่ายก็คือรังสีที่เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ อาจจะทำให้ก่อโรคพวกมะเร็ง หรืออาจจะทำให้การทำงานของร่างกายผิดปกติไปนั่นเองนะคะ ใช้สีม่วงแทนนะคะ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับรังสีที่อันตรายเหล่านี้น่ะ ทบทวนการอ่านป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ครั้งที่แล้วเราดูพวกนี้ไปแล้ว ห้องน้ำชายหญิง ระวังไฟฟ้าแรงสูง เนี่ยเห็นไหม เครื่องหมายสีแดง เมื่อกี้บอกว่าเครื่องหมายสีแดงคือการเป็นข้อห้าม ห้ามทำ ห้ามปฏิบัติ ห้ามทำอย่างนั้นเลยนะคะ อย่างเช่น ป้ายเนี้ยเห็นไหม มันมีวงกลมแล้วก็มีสีแดง แล้วก็มีขีดคาดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือห้ามเด็ดขาดไม่ให้สูบบุหรี่บริเวณที่มีป้ายเหล่านี้นะคะ ห้ามถ่ายรูป ห้ามเด็ดขาดเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปลักษณะไหน ห้ามใช้เสียงเนี่ย พวกนี้ห้ามเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาด ให้หยุดรถ นะคะ ก็คือห้าม อันนี้คือมันเป็นป้ายสีแดง แต่ห้ามอะไร ห้ามเดินรถต่อ ให้ต้องหยุดรถก่อนนะคะ ให้หยุด นะคะ ห้ามพุ่งไปนะคะ ทางออกฉุกเฉิน ห้ามเลี้ยวซ้าย ห้ามเลี้ยวขวา ป้ายสัญลักษณ์ของร้านอาหารนะคะ ทิ้งขยะให้ลงถัง ห้ามใช้โทรศัพท์ ระวังทางต่างระดับ แล้วก็จุดปฐมพยาบาล อันนี้ ครั้งนี้แล้วเห็นไปแล้วนะคะ สัญญาณไฟห้ามแซงห้ามผ่าน เนี่ยห้าม พอมันเป็นข้อห้ามปุ๊บ ก็จะเป็นสีแดงเลย ระวังถนนลื่นนะคะ อันนี้ป้ายจราจรครั้งที่แล้วหนูลองทำไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องของ ความหมายของแต่ละป้ายนะคะมันก็จะมีหลายแบบเยอะมากจริงๆนะคะ ในเรื่องของแค่ป้ายสัญลักษณ์จราจรก็เยอะมากๆแล้วนะคะ อันนี้เครื่องหมายจราจรประเภทบังคับ ประเภทบังคับหมายความว่าต้องปฏิบัติตามอย่างนี้ ห้ามปฏิบัติตาม ก็คือห้ามปฏิบัติตามข้อที่เขาบอกเนี่ย ยังไงอะจะว่าไงไอ้อย่างเงี้ย ก็คือมีรูปรถใช่ไหม เราก็มีเครื่องหมายห้ามนะคะ หมายความว่าตรงที่ถนนต่อจากเนี้ย ห้ามรถยนต์ผ่าน ห้ามรถพ่วงผ่านนะคะ ประมาณนั้นอะเขาจะ อันเนี้ยคือบังคับให้ทำ ต้องทำตามนี้นะ ก็คือไม่ให้รถผ่าน ประมาณนั้น ไม่ให้เลี้ยวซ้าย ไม่ให้เลี้ยวขวา ไม่ให้พวกรถจักรยาน รถสามล้อเข้านะคะ น่าจะเป็นแค่ถนนทางเดินเท่านั้นอะไรประมาณนี้ หรือว่าจะเป็นถนนแค่ให้รถยนต์ผ่านเท่านั้น นะคะ ป้ายสีแดงคือข้อห้ามนะ โอโอ อ่ะ มันก็จะมีป้ายสัญลักษณ์จราจรบางอย่างที่มันมีการผสมสีน้ำเงินเข้าไปเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าหนูจะไปสอบพวกใบขับขี่หนูก็จะเจอข้อสอบประมาณนี้ จะต้องท่องสัญลักษณ์พวกนี้ให้ได้นะคะ เวลาที่จะไปสอบ อ่ะ อันนี้เป็นป้ายห้าม ห้ามเช่นกันนะคะ อันนี้ภาพซ้ายมันจะเป็นรูปสุนัขใช่ไหม ก็คือห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในบริเวณนี้ ไม่ใช่แค่ห้ามสุนัขตัวเดียวนะ สัตว์เลี้ยงทุกประเภทเขาไม่ให้เอาเข้านะคะ ข้างขวาห้ามสวมเครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับทั้งหลายไม่ให้ใส่เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเครื่องประดับบางอย่างมันทำมาจากพวก โลหะหรืออะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งมันจะไปรบกวนการทำงานของ พื้นที่บริเวณนั้นอะไรประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้บอกว่าเครื่องหมายสีเขียวนะคะ เครื่องหมายสีเขียวคือเครื่องหมายอะไรนะ เครื่องหมาย ถ้าก็คือพื้นที่ปลอดภัยนะคะ เครื่องหมายพื้นที่สภาวะปลอดภัยนั่นเอง นะคะ อ่ะ อันนี้ซูมดูใกล้ๆนะคะ เครื่องหมายอันแรกโทรศัพท์ฉุกเฉินนะคะ อันนี้มันส่วนใหญ่มันจะมีพวกในพวกตึกใหญ่ๆนะคะ บางที เหมือนกับเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างต้องใช้โทรศัพท์ ฉุกเฉิน แต่ว่าไม่สามารถเอาเป็นพื้นที่ทำงานที่ไม่สามารถเอาโทรศัพท์ของตัวเองเข้าไปได้อะมันก็จะมีป้ายแบบเนี้ยระบุไว้ว่า ถ้าคุณไปตรงจุดนี้นะ มันจะมีโทรศัพท์ให้ใช้ ซึ่งสามารถใช้โทรฉุกเฉินได้ โทรออกไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาแก้ไขปัญหาได้ทันนะคะชำระล้างฉุกเฉิน เผื่อว่าเหมือนกับ ทำงานแล้วมันเกิดไปเลอะสารอะไรบางอย่างที่มันมีความอันตรายอย่างเงี้ย ก็คือมันจะมีจุดล้างตัวที่ฉุกเฉินเลย ที่ล้างตาฉุกเฉินก็เช่นกันเหมือนกับทำงานแล้วพวกสารอะไรมันกระเด็นเข้าตาค่ะ ก็คือให้วิ่งไปที่จุดนี้เป็นพื้นที่ที่จะมีพวกนี้บริการอยู่ การปฐมพยาบาลจุดปฐมพยาบาลครั้งที่แล้วบอกไปแล้วว่าพวกปฐมพยาบาลพวกโรงพยาบาลอะเครื่องหมายที่เขามักจะใช้ก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ แบบนี้ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด ปุ่มหยุดฉุกเฉินนะคะ สารนิเทศทั่วไป อันนี้ Fire exit นะคะ ก็คือทางหนีไฟนั่นเองนะคะ อย่างเงี้ย เวลาที่หนูไปเที่ยวห้าง หนูก็จะเจอป้ายทางหนีไฟอะนะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายทางหนีทางออกฉุกเฉินประมาณนั้นเช่นกันนะคะ เอาไว้เผื่อเกิดเพลิงไหม้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ต้องหาทางออกฉุกเฉินนะคะ หรือว่าทางหนีไฟที่จะทำให้หนูออกจากพื้นที่บริเวณนั้นให้เร็วที่สุดนะคะ ต่อมาสีน้ำเงิน เมื่อกี้บอกว่าสีน้ำเงินเป็นเครื่องหมายแทนข้อควรปฏิบัติ ข้อควรปฏิบัติเนี่ยตามนะคะ ข้อควรปฏิบัติงาน ถ้าเป็นเครื่องหมายบังคับแบบนี้ก็คือให้หนูจะต้องทำตามสิ่งที่เขาระบุมา อย่างเช่น อันเนี้ยเป็นเครื่องหมายที่มีรูปหน้าคนแล้วก็มีแว่นตาสวมอยู่นะคะ ความหมายของเขาก็คือให้สวมเครื่องป้องกันตานะคะ ไม่ได้ให้สวมแว่นตานะ แต่ว่ามันจะมีเครื่องป้องกันตาในรูปแบบแว่นอะเหมือนกับไม่ได้เป็นแว่นสายตา แต่ว่าก็คือป้องกันดวงตาของตัวเองได้ว่าไม่ให้มีอะไรเข้ามากระทบกับดวงตาของเรานะคะ สวมเครื่องป้องกันเท้า ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นรองเท้าที่เขาออกแบบมาพิเศษนะคะ อย่างเป็นรองเท้าอาจจะเป็นรองเท้าบูทรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ปกป้องเท้าของเรา แบบว่าบางคนอาจจะใส่รองเท้าพวกรองเท้าผ้า หรือว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ได้หุ้มขึ้นมาถึงข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ย บางทีลุยเข้าไปในบริเวณที่มันมีความเปียกชื้น หรือว่ามีพวกสารที่เป็นของเหลวอยู่ที่พื้นเงี้ย มันก็เป็นอันตรายนะคะ เขาก็จะให้สวมพวกรองเท้าบูทเนี่ยแทน อันต่อมาเครื่องป้องกันนะคะ เครื่องป้องกันชนิดปรับได้ อันนี้ก็จะเห็นในโรงงานเลยประมาณนี้ ใช้สัญญาณแตรนะคะ สวมเครื่องมือป้องกัน สวมเครื่องป้องกันมือขอโทษนะคะ ก็คือสวมพวกถุงมือนะคะ สวมเครื่องป้องกันศีรษะก็จะเป็นหมวกป้องกันอะไรหล่นใส่ศีรษะ เหมือนกับจินตนาการถึงหมวกกันน็อกอะลูกนะคะ ก็คือเหมือนกับพวกวิศวกรอะถ้าเวลาทำงานอะหนูอาจจะเคยเห็นเขาจะชอบใส่พวกหมวกที่มันคล้ายๆหมวกกันน็อกเข้าไปในบริเวณก่อสร้างงานด้วยนะคะ อันนั้นก็คือป้องกันว่าบางทีอาจจะมีเศษอิฐเศษปูนหล่นลงมาจากด้านบนนะคะ ก็คือใส่อันนี้เพื่อป้องกันศีรษะของตัวเอง ไม่ใช่หมวกแก๊ปธรรมดานะ ไม่ได้แค่ให้สวมหมวกนะคะ แต่ว่ามันจะต้องเป็นหมวกที่เอาไว้ป้องกันสิ่งกระแทกได้ สวมเครื่องป้องกันเสียง บางทีในบางบริเวณบางพื้นที่นะคะ มันจะมีเสียงดัง ซึ่งเป็นอันตรายต่อหู ถ้าเกิดว่าได้ยินในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ เขาก็จะต้องมีเครื่องป้องกันหูอะใส่ไปด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เสียงมันเข้าหูเรามากจนเกินไปนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะเข้าบริเวณนั้นอะไรอย่างนี้ ใส่กุญแจตลอดเวลา สวมหน้ากากป้องกันฝุ่นนะคะ สวมเครื่องป้องกันระบบหายใจสวมเครื่องป้องกันฝุ่นกับสวมเครื่องป้องกันระบบหายใจต่างกันยังไง อันนี้ก็คือฝุ่นในระดับฝุ่นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี้ยสวมหน้ากากป้องกันลักษณะนี้เลยนะ มันจะเป็นการป้องกันระดับแบบแก๊สหรือเป็นพวกกลิ่นนะคะ ซึ่งมันมีเป็นสารพิษที่มันมาในรูปแบบของแก๊สอะถ้าเกิดว่าสวมแค่หน้ากากป้องกันฝุ่นอะมันเอาไม่อยู่ ก็คือจะต้องสวม หน้ากากแบบนี้เลย นะคะ สวมเครื่องป้องกันใบหน้าจินตนาการถึงเฟสชิลนั่นแหละลูกนะคะ คล้ายๆกันป้องกัน เครื่องหมายเตือน เครื่องหมายเตือนสีเหลืองนะคะ เตือนว่าให้ระวังนะ หนูดูนะ สัญลักษณ์เนี้ยถ้าเกิดว่าใครเคยดูไอ้หนังเรื่องผีชีวะ หนูต้องเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ นะคะ มันเป็นการระวังอันตรายจากเชื้อโรคนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเจอในพวกบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับเชื้อโรคนะคะ บริษัทยาหรือว่าในโรงพยาบาลในส่วนแผนกที่เขามีการตรวจเชื้อโรคอะไรประมาณนี้ เขาจะมีป้ายเตือนแบบนี้อยู่ สัญลักษณ์ของเขามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนกับพระจันทร์เสี้ยวมาชนกัน3วงประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็นเครื่องหมายป้องกันเชื้อโรคนะคะ ให้ระวังตัวว่าในพื้นที่นี้มันมีเชื้อโรคอยู่ให้ระวังด้วยนะคะ ป้องกันสารกัดกร่อนนะคะ เห็นไหมสารนะคะ มันกัดกร่อนวัสดุต่างๆได้ก็คืออันเนี้ยเป็นป้ายเตือนให้ระวัง ระวังอันตรายจากรถยก ระวังอันตรายจากลำแสงเลเซอร์นะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็คือใช้รูปภาพแทนว่าตรงเนี้ยคือมันคือเลเซอร์นะ อันนี้ระวังอันตรายจากเครื่องจักร ระวังศีรษะนะคะ ระวังไฟฟ้าช็อต ก็คือระวังไฟฟ้าแรงสูงนั่นแหละ ระวังอันตราย บางทีมันอาจจะมีอันตรายบางอย่างในพื้นที่ต่อจากที่เรากำลังจะเดินไปนะคะ ก็คือต้องระวังให้ดี ระวังของตกจากที่สูง ระวังอันตรายจากการระเบิดนะคะ ระวังสะดุด ระวังพื้นลื่น ระวังวัสดุไวไฟนะคะ ตัวเนี้ยหนูอาจจะเคยเห็นจาก พวกรถขนแก๊สนะคะ หรือว่าจะเป็น ถังแก๊สแบบแก๊สหุงต้มอะค่ะ มันจะต้องมีลักษณะของสัญลักษณ์เตือนแบบนี้อยู่ ระวังอันตรายจากรังสีเมื่อกี้พูดถึงกัมมันตภาพรังสีนะคะ สัญลักษณ์ของรังสีหนูจำไว้นะ มันจะเหมือนใบพัดพัดลม3แฉกอะ ตรงนี้คือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับรังสีนะคะ ไม่ควรเข้าใกล้นะ ตัวนี้อันตรายนะคะ ถ้าพูดถึงรังสีปุ๊บอันตรายมาก ตัวนี้ระวังวัสดุมีพิษ ถ้ามีพิษก็จะเป็นรูปกะโหลกนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าหนู เคยเห็นพวกกระป๋องยาฆ่าแมลงอะ่ะ หนูจะเห็นว่าที่กระป๋องอ่ะเขาจะต้องมีการตราสัญลักษณ์แบบนี้ไว้ สัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะบอกว่ามันคือสารพิษนะคะ ก็คืออันตรายเวลาใช้ต้องระวังห้ามกินเด็ดขาดประมาณนั้น ระวังสนามแม่เหล็กนะคะ อันนี้ลักษณะของแม่เหล็กอ่ะรู้อยู่แล้ว อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะต้องพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ ป้ายพวกนี้คือหนูต้องเคยเห็น ครูเชื่อว่าหนูต้องเคยเห็น บางทีเข้าเซเว่นบางทีมันยังมีป้ายพวกโปรดระวังพื้นลื่นเอามาตั้งไว้เลยนะคะ ประมาณนั้น ห้ามเข้ากำลังซ่อมแซมอุปกรณ์ห้องน้ำหรือว่าถ้าไปตามห้างใหญ่ๆแล้วก็ไปเจอเวลาที่เขากำลังทำความสะอาดอยู่เขาก็จะมีป้ายเนี้ยตั้งอยู่นะคะกำลังทำความสะอาด อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกันนะ อาหารปลอดภัยนะคะ Food Safety ตัวนี้ก็คือเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ที่การันตีว่าอาหารที่มันมีสัญลักษณ์เนี้ย ร้านอาหารที่มีสัญลักษณ์เนี้ยเป็นอาหารที่กินรับประทานได้ปลอดภัยหายห่วงนะคะ องค์การอาหารและยา เครื่องหมายอาหารและยาอย.นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์นี้ก็คือเหมือนกับเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นว่าอาหารที่เรากินได้รับตาสัญลักษณ์แล้วนะ ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วว่ามันปลอดภัยกินได้นะคะ กินได้ปลอดภัย จริงๆอย.ไม่ใช่ คืออย.เวลาเขาตรวจอะครูก็เพิ่งรู้ตอนหลังเหมือนกันว่าอย.ไม่ได้ ตรวจอะไรลึกขนาดนั้นนะอย.แค่ตรวจว่ามันเป็นอาหารที่กินได้แล้วก็ปลอดภัยกับชีวิตของคนกินเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าไปตรวจสอบว่ามันมีสรรพคุณตามที่โฆษณาไหมอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ามันแค่ยืนยันว่ากินได้ปลอดภัยไม่อันตรายถึงชีวิตเท่านั้นเอง นะคะ เครื่องหมายมก.มก.ตัวนี้มันเป็นเหมือนกับ มันย่อมาจากมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ มาตรฐานอุตสาหกรรม ก็คือถ้าเกิดว่าได้สัญลักษณ์นี้หมายความว่าโรงงานที่ผลิต ออกมาเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆมันจะมีสัญลักษณ์นี้นะคะ ถ้าหนูไปชะโงกตามกล่องตู้เย็นหรือกล่องทีวีอ่ะกล่องที่มันใส่มานะ กล่องที่บรรจุตู้เย็นบรรจุทีวีมา มันจะมีพวกเครื่องหมายมก.ตามมาด้วยนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการการันตีว่า สิ่งของชิ้นนี้ ผลิตมาได้มาตรฐาน นะคะ ได้มาตรฐาน สัญลักษณ์รีไซเคิลสัญลักษณ์รีไซเคิลมันจะเหมือนกับเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เกิดจากการเอา อันนี้เขาเรียกอะไรอะลูกศร3อันมาวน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 ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเกิดจากการที่เอาลูกศรชี้วนชี้วนชี้วน ตรงนี้คือสัญลักษณ์รีไซเคิลนะคะ หนูอาจจะเคยเห็นตรง บริเวณที่มันเป็น ถังขยะ นะคะ บริเวณถังขยะต่างๆตัวถังขยะเลย ถ้าเกิดว่ามันให้เป็นถังขยะรีไซเคิลอ่ะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ลักษณะนี้ หรือว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกในรายการทีวี ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ที่จะเห็นตอนที่เปิดรายการมานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ป3บวกนะคะสำหรับเด็กประถมวัยอายุ 3-5 ปีนั่นเอง ทุกวัยรูปบ้านแล้วก็เป็นสีเขียวก็คือเหมาะกับทุกวัยใครๆก็ดูได้นะคะ อันนี้อายุ 13 ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีอายุน้อยกว่า 13 ปีดูได้ไหม ดูได้ เพราะว่ามันเป็นสีเหลือง แต่ว่าเขาให้ได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ถามว่า ให้ดูได้ไหม ถ้าเกิดว่าอายุต่ำกว่า 13 ปี ดูได้ แต่ต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วยนะคะ ต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วยแล้วให้คำแนะนำ ถ้าเกิดว่า 13 ปีขึ้นไป โอเค ดูคนเดียวได้ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแดงเมื่อไหร่ แล้วบอกว่าเฉพาะผู้ใหญ่ หมายความว่าเยาวชนและเด็กดูได้ไหม ดูไม่ได้นะคะ ให้เฉพาะผู้ใหญ่ดูเท่านั้น ป้ายมันก็มีหลายแบบหลายสไตล์ไปนะคะ เขตโรงเรียน ถ้าเกิดว่าคนที่ขับรถอะแล้วขับไปใกล้ๆ แล้วข้างหน้ามันจะเป็นโรงเรียนอะเป็นพื้นที่บริเวณหน้าโรงเรียนอะมันก็จะมีป้ายเนี่ยเป็นการเตือนบอกว่าข้างหน้าเป็นโรงเรียนนะ บางทีอาจจะมีผู้ปกครองพานักเรียนมาส่งนะคะ ก็คืออาจจะเดินอยู่หน้าโรงเรียนข้ามถนนอยู่อะก็คือให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยประมาณนั้น อันนี้ไม่ต้องนะ หนูเปิดไปไม่ใช่ ขอพูดถึงประโยชน์ของสัญลักษณ์หน่อยนะคะ ประโยชน์ก็คือใช้สื่อสารข้อมูลข่าวสารได้ในช่วงเวลาที่สั้นนะคะ ช่วงเวลาที่สั้นเพราะว่ามันมาเป็นรูป พอมาเป็นรูปปุ๊บ คนที่เข้าใจรูปเหล่านั้นอ่ะ มันจะอ๋อ ขึ้นมาทันทีเลยว่า โอเค กำลังพูดถึงเรื่องนี้นะ โดยที่ไม่ต้องอ่านข้อความยาวๆนะคะ ก็คือใช้สื่อสารได้ในระยะเวลาที่สั้นกระชับ ใช้พื้นที่น้อยกว่าในการ ใช้ข้อความหรือวลีนะคะ ก็อย่างที่บอกมันมาเป็นรูป เพราะฉะนั้นจะรูปเล็กหรือรูปใหญ่มันก็ใช้เนื้อที่น้อยกว่าตัวหนังสืออยู่แล้วถูกไหมตัวใช้ข้อบางทีถ้าเกิดว่าถ้าใช้รูปอ่ะ มันต้องใช้ตัวหนังสือ หลายคำอ่ะกว่าที่จะอธิบายให้ชัดเจนว่าตรงนี้เป็น ตรงนี้ต้องการให้ทำอะไร อย่างเช่นสวมเครื่องป้องกันดวงตาอย่างเงี้ย โอ้โห กว่าจะอ่านจบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวาดเป็นรูปก็คือหน้าคนแล้วก็คือใส่แว่น ป้องกันดวงตาปุ๊บ โอเค เข้าใจไหม เข้าใจนะคะ ใช้พื้นที่น้อยกว่า เข้าใจเร็วกว่า สัญลักษณ์นำไปใช้อย่างสากล หมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน คุณจะใช้ภาษาอะไร ถ้าเกิดว่าใช้สัญลักษณ์ตัวเนี้ย ทุกๆคนจะเข้าใจตรงกันนะคะ มันคือข้อความที่มาในรูปแบบของรูปภาพนะคะ คือเข้าใจตรงกัน โดยที่ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเลย ไม่ต้องใช้ภาษาเพิ่มเลยนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือประโยชน์ของสัญลักษณ์นะคะ ถ่ายทอดวัตถุประสงค์ได้2ทางทั้งอนุญาตและไม่อนุญาตนะคะ ก็คือใช้พวกระบบสีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็จะใช้ เหมือนกับบอกให้ทำหรือไม่ให้ทำได้อย่างง่ายดายมากกว่า นะคะ แล้วก็สังเกตเห็นได้ง่ายกว่า ทีนี้งานของหนูวันนี้นะคะ มี2ใบงาน ก็คือใบงานที่ 02 ให้พวกหนูจับคู่สัญลักษณ์ความปลอดภัยนะคะ ใบงาน 02 ก็เปิดหาดูนะคะ อยู่ในปึกของหนูนั่นแหละ นะคะ ยกตัวอย่าง เขาให้จับคู่สัญลักษณ์ของความปลอดภัยโดยนำความหมายทางด้านขวามาเติมให้ถูกต้องนะคะ เอามาเติมให้ถูกต้อง อย่างเช่นข้อแรกยกตัวอย่างข้อแรก ข้อแรกคือสัญลักษณ์อะไร เป็นรูปหน้าคนแล้วก็ใส่หน้ากากใช่ไหม เมื่อกี้เขาบอกว่ามันต้องใส่อะไรนะ ต้องใส่หน้ากาก กรองอากาศนะคะ ต้องสวมใส่หน้ากากกรองอากาศ หนูก็มาเขียนเลยว่าเป็นขอไข่ต้อง สวมใส่ หน้ากาก ขอละนะคะ เพราะว่าพื้นที่ไม่พอแน่นอน ก็คือเอาตัวหนังสือมาด้วย แล้วก็เอามาทั้งข้อความเลย ยกมาทั้งข้อความนะคะ ก็คือให้หนูดูพวกนี้สัญลักษณ์มันมีแค่ 8 อันนะ แต่ว่าตัวเลือกฝั่งนี้มันมี 10 อัน ดังนั้นหนูเลือกแค่อันที่เกี่ยวข้องแล้วเอาไปเติมเท่านั้นพอนะคะ มี 8 ข้อ แล้วก็ฝากอีกอันนึงไปด้วยเลยนะคะ ใบงานที่ 03 ให้นักเรียนวาด ภาพสัญลักษณ์ที่นักเรียนรู้จัก นะคะ เหมือนกับเมื่อกี้มันเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่บางทีเราไม่เคยเห็นน่ะ ขอเป็นสัญลักษณ์ที่หนูเคยเห็นแล้วหนูรู้จักแล้วหนูรู้ความหมายนะคะ หนูเอามาวาดในนี้ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าครูบอกว่าครูรู้จักสัญลักษณ์ห้ามสูบบุหรี่ครูก็เอารูปบุหรี่มา เมื่อกี้มันเป็นรูปควันด้วยใช่ไหม แล้วสัญลักษณ์ห้ามสูบคืออะไร ก็คือมีวงกลมสีแดงแล้วก็ขีดค่านะคะ หมายถึงห้าม สูบ บุหรี่ อ่านให้ออกนะคะ เพราะว่าเขียนได้เท่านี้นะคะ ประมาณนี้เข้าใจไหมนะคะ หนูก็ไปหาสัญลักษณ์ที่หนูรู้จักมาเขียนเติมให้ครบทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ใบงานวันนี้มี 2 ใบนะ อธิบายยะนานหน่อยนะคะ แต่ว่ามีงานไม่เยอะเนาะ